สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พี่น้องสีนนท์บ้านนา เลาะป่า เลาะป่าเลาะโคกคือเก่า จะมาต่อโห โหโง่ อ้อมุงแล้ววันนี้จะมาต่อโหมากเอาละต่อเมื่อบาดนี่ ต่อเมื่อกับจุดแนแถวโซนแถวไห่แถวหนานี่แหละพี่น้อง แถวป่าแถวโขกนี่แหละบรรยากาศเสียงจักจันห้องจ๊อดจ๊อดแจ๊ดแจ๊ด อืม โอ้โง่มันมีโต๊ะมันกะ บูอ้อมีแนวบอลเฮ้าบอลเฟอ นี่โซนยางมันนี่พี่น้องโซนยางเบิ่งจักจันห้อง ไม่ก็ตัดแล้วแหละตัดเรียบร้อยถ้าแต่ต่อ ต่อด้านหนึ่งเพราะว่า สองสามด้านนะต่อเรียบร้อยแล้วมาในต่ออีกด้านหนึ่งอีก โอ้ ของงูจะพูดพี่น้อง ของงูจะพูดเล็บไปเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ เห็นบ่พูดของนี่น้องพูด ไปไปเบิ่งมันสิต่อจากหาวจากเลอแบบเลยพี่น้องไปไปต่อไปเจ้าของงูเขาละบาทนี่ เป็นมากับซาเล้ง คู่ใจพี่น้อง ซาเล้งคู่ใจ ไปพี่น้องไปไป หอดแล้วพี่น้อง หอดโหแล้วบาทนี่ว่าว่าหอดโหหอดแล้วพี่น้อง ไม่สั่งไผ่ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อแล้วด้านเดียวนี่แหละด้านนั้นก็เสริมมองเลยมันห่างก็เสริมเซอร์แปลงเซอร์ มองห่างมองก็เติมเซอร์โอ้หมด หมดขันให้นี่เต็มมันนี่ ขันให้ต้นยางไปน้องเอ้ย ต่อโหมันก็น่าบาทนี่ต่อ หาก้อนตีก่อน ก้อนตีก่อนซาเล้งคู่ใจ ปูกันเด้อ โอ้ย ใส่ถุงมือกันเด้อ ซื้อคอนตีจะมีเสื้อถุงมือแล้วมันเจ็บมือผง ใส่ถุงมือก่อน ต่อได้หาวหนึ่งแล้ว หาวที่สองหาวเซอร์บาทนี่ หาวที่สองเซอร์ที่ก่อน เหลือห้าเอาไม่ตัวเชี่ยงเงี้ย นี่ปึ๊บ โอ้ย เออ แกเด้อเบิ่งเด้อมันถือเด้อมันถือเด้อ ต่อโหเฮาถักโกงเวลามันต่ำก็จัง นี่อ้อ จำมา เออ เออ ต่อผู้เดียวกับสิญาพี่น้องมันจับนำ อ้าว นี่ หาวที่สอง จำครับ วางเลยวะข้างนอกถึงนี่ สอง สาม สี่เออพอดีแล้ว ตำนี้พี่น้องเอาที่สอง มาได้พี่น้องเด้อต่อตะปูนี่ชุดยอดมีได้การคด นั่น แล้วต่อตะปูนะ ที่สอง ที่ยกยกขึ้นดู เออขึ้นมา อย่าต่ำอยู่ เบิ้งก็มัน พอดีห่างรู้ทีห่างไรกับจันงูบู เอามันพอดี พอดีพองาม ทำนี่พอดีเจ้าพี่น้อง อ่า เอาไม้ในไข่แล้วที่ไหวแน่ ต่อสองสามหลักสี่อี พอดีอ่ะ เออ ต่อเก่งต่อเก่งตัวตะปูเล็กๆอะไรเอา เดี๋ยว ระวัง เอากระลุมนี่เออ โอ้แตะ ต่อแตะ อันนี้ก็คือว่าต่อแตะ นี่ นี่ เอาที่สองที่สุดแล้ววางในจะห่างอยู่ วางนี้ก็จะมา ก็จะมีเครื่องวางนี่นะ อืม ต่อไปก็แตะปอกแล้วนี่ นั่นแตะแล้วพี่น้อง ปลายมิ้นแล้วมันแตะ ก็ได้สามหาว เอสเอสซีหาวพี่น้อง วางนี้ สามหาว เอสซีเอสสามแล้วมันตำโพด ตอกพี่น้องตอกพี่น้องตอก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 พี่น้อง ตอกตอกสามหาวแล้ว หาวที่สี่บ้านนี้พี่น้องเฮ็ดหาวที่สี่หาวที่สี่ หาวที่สี่อีก ตอนนี้เพิ่งสุก จะวางนี่ เอาเลยวางนี้ได้เนาะพอดีเนาะ เห็นป่ะ
อืม วางนั้นแล้ว
เออแบบนี้แหละ มาให้มันหมุนหน่อยจึงไว้ เออ ให้มันหมุนให้มันหมุนตอกห้าที่สี่ ต่อสี่หาว หนึ่งสองสามสี่ไก่เลยพี่น้องไก่สี่แล้วแล้ว เมื่อวานนี้ต่อไปเลยนี่เนี่ยแท้ หาวที่สี่ใกล้เยอะ ใกล้เยอะแล้วแล้วพี่น้องหาวที่สี่ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซีนอนได้พี่น้อง ติดตามให้แด่พี่น้องเอ้ย ดึงเข้าวางนี่มันดึงวางนี่ครับ เออวางนี่ละ เข้าไปยังไม่จังน้อย เอออย่า ตอกเข้าไป มีทุกมือแล้วมันเจ็บ เจ็บมือ ต่อท่านก็มือเลยแหละพี่น้องแต่ไปเฮาอะไรจังน้อยจะพูดละต่อมัน อดซาเอาเรากินน้ำ ไปเอามาต่อมาทางนี้บ้านี้ เอามา กดสียาวๆเด้ ยาวทำนี่ก็ได้พี่ทำหนึ่งนี่ก็ได้นี่
นี่เด้
เออมา ดูที่เรามากัน แล้วปลายมัน ลองดู
กัน
ต่อครับ สวัสดีครับทำนี่ สวัสดีเนาะ เออ นี่ ตอนนั้นแก่มาหน้าๆนี่ก็ตะปูซี โอ้ยตอกมีซื้อ โอ้ย โอ้ขดพี่น้องขด ปูลงก็ได้ ขดแล้ว แตะละ แต่ยาเขาได้อยู่ อยู่อยู่ดอก ตอนนี้หาวที่สี่แล้ว ด้านนี้นะหาวหาวจุดท้ายนี่ด้านนี้เรียบร้อยแล้วครับ หาซ่อมไปตามพวกมันห่างพวกมันแตะนั่นแหละ หาวที่สี่แล้วพี่น้องอึ๊บอึ๊บนี่ ตายแล้วแล้วตอนนี้ก็ไปหากินน้ำซะก่อน นะฮะต่อต่อมืออีก โอ้ อันนี้ไปจังหวะ แน่นตึงๆแท่นี่ ไม่กง ไม่กงเขาลงสงเงี่ยว อึ๊บเอ้ยอุ้ย อึ๊บอือ ซอยกันพี่น้องซอยกันพี่น้องอึ๊บ อึ๊บซอยกันพี่น้อง มีอยู่สับไม่กงก็ได้ ไอ้กงมันลักมันอยู่เข้ามา นี่ มันงัดแล้วนะก็ปลดปลดมือ ปลดปลดเออ เอาสุดท้ายแล้วด้านนี้พี่น้อง แต่ต่ออีกแล้วอะไรเยอะแล้วแหละสองเล็บ ไม่แข็งแน่ เลือเล่มดีพี่น้องเออสองเล่ม เดี๋ยวสมบูรณ์แล้วด้านนี้จะสมบูรณ์แล้ว เออ ใกล้จะเป็นจริงแล้วพี่น้องใกล้จะเป็นจริงแล้วพี่น้อง นี่ เอ็ดโหขอโง่ บ้านนอกบ้านนา อึบ อึบอยู่ในบ้านนอกเฮ็ดสไตล์บ้านนอก คนบ้านนอกต้องเฮ็ดจังซี่ แล้วแล้วพี่น้องด้านนี้เซ็ตสมบูรณ์แต่ว่าเขาจะไป จะไปนั่งนั่น จะกินน้ำก่อนเมย มีแดดมาเลยมันขึ้นมือผ้ามือพ้นอยู่ แต่ว่ามันก็หิวน้ำ ห่อนได้เฮยย่อยสดๆอยู่นี่นะ เฮยแต่เฮยแต่เนาะงูกระพองูได้มาต่อมันจะ ส้มบ้านไม้ งูก็จะสมบ้านมือ แม่น่ากินน้ำพี่น้องอ้อทางระบาดนี่ก็ย่างมาเลยเจ้ากระถ่าย กินน้ำพี่น้อง ต่อแล้วหาวที่ซี่กับมานางกินน้ำ บรรยากาศมืดพ้นที่ดีๆโอ้ สู่โหลานก่อนพี่น้อง หัวหลานหัวแสนพี่น้องเอ้ย หัวหลานหัวแสน โบ้ น้ำกะ สีเขียวน้ำกันเลยพี่น้อง น้ำเขียวแล้วกินน้ำสีเขียวแล้วก็สีขาวน้ำเปล่า นั่งพักเมย มีแดดแหละหลมอยู่แต่ว่าเมยอะไรเวละเมย มึงชายจะกินพี่น้อง อ่ะโอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ กินน้ำทาป่ะนี่ กินน้ำมัน น้ำสีเขียวแล้วกินน้ำเปล่าให้ กินน้ำเบิ้งก็ไม่กินน้ำเปล่านะน้ำโบก็จะกินน้ำ น้ำโบน้ำโบมึงกินน้ำหวานไม่ได้ดอก มึงกินน้ำหวานไม่ได้
ไปเด้อบัดนี้
มึงจะกินเปิ้ลเบิ้งมามาเผิงมาเผิง มาเผิงพี่น้องมาเผิงวุ แต่เฮิงอะไรมาเผิงวุไปเฮิงหมาเฮิงโง่กินน้องโง่กินบ่พี่น้อง หวานนั่นนี่ได้ เอาเครื่องหวานมาเบิ้งโง่กินจะเผิงแล้วไม่กินพี่น้อง เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อนี่แนมแนมแนม นี่เอาเฮ้ยอยู่นี่นี่มาย่ำมาพี่ เอาเผิงข้างโง่พี่น้อง มาหุ้มมันมาตอบมากินบ้างอ่ะ กินนะ โอ้ยกินพี่น้องกินกินกิน แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาตัวนี้ไปตัวนี้ ตัวดอน แห่งมะโลงพี่น้องตัวดอนได้กินมะโลง โอ้ยเอานี่เอา โอ้ยแจ๋ว แล้วมาชุดท้ายพี่น้อง แล้วมาชุดท้ายกับเปอะเฮ้ยตัวหนึ่งกินนะนี่ตัวหนึ่งกินตัวนี้ได้ตัวนี้ได้กินตัวโลงแล้วกินนะนี่อันนี้เอา เฮ้ยลิ้นมันพี่น้อง ตัวนี้กินตัวนี้ตัวแดงกินตัวนี้ แหบขนาดแรกเพิ่นว่า หมดแล้วได้สามมาตอนนะ อันนี้ท้องยางอันนี้ท้องยางมีมีกินท้องยางมีกินยันจอย มันขี้ตดปูดฮะ เอาเฮ้งโง่กินมาเผิงเฮ้งโง่กินแล้วก็ ต่อด้านนี้กันแล้วแปลงด้านนั้นจังน้อย ก็แล้วแล้วเจ้าพี่น้องมึงน้องเออ หน้าอะไรคือเอ็ดเมย พอมันพ้นจะหามโฮแล้ว พ้นกำลังจะหมามืดพ้นมืดผ้าอยู่ โง่กันย่ามได้กินเผิงเข้ามา อ้าวพอตอนนี้ก้อนพี่น้อง มืดพ้นจะไปแล้วมืดพ้นจะมาอะไรแล้ว